สสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม rov Channel นะครับ กันกับเกม Roblox ใน map mpc หรือตายนั่นเอง map นี้ก็เห็นมีคนเล่นกันเยอะอยู่นะ ยูทูบเบอร์หลายคนเล่นเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาอันนี้เลย อะไรอะหุบเขาโจรสลัดผมอยากเอาพอดีเลย มีคนเล่นกันกี่คนเนี่ย ดีมีเยอะอยู่อุ๊ยแต่เซิร์ฟนี้มีคนน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีคนน้อยเดี๋ยวผมน่าจะเปลี่ยน อาชญากรอาชญากรอ๋อนี่ เฮ้ยมีมีตัวเราเพียบเลย นี่มีนายอำเภอสองคน ก็คือตอนนี้ผมต้องไปทำ quest คือคือตอนนี้ผมต้องไปทำ quest นะครับผม นี่ทำ quest ตีเนียน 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 ตีเนียนทำ quest ก่อนชเวบ quest กำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งก่อน นี่วิ่งมาตรงนี้ เฮ้ย เราเจอตัวเราผ่านไปด้วย วู้ วู้วู้วู้ เฮ้ยไม่ได้มีตัวเราด้วย มีตัวเราด้วย เดินอยู่ข้างตัวเรา อันนี้ผมยังไม่โดนเจอนะครับ แต่ขออย่าให้โดนเจอเถอะ ขอร้อง อย่าโดนเจอ quest ต่อไปคืออะไร เฮ้ย อยู่ตรงนู้นว่ะ ตอนนี้นายอำเภอยังไม่ยิงผมนะ โอเค เขายังไม่ตามมา อยู่ข้างในเลยเหรอ เฮ้ย quest เหมือนเราเลยคนนี้ เดี๋ยวไปดูภารกิจ quest อันต่อไปนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเขาเหลือหนึ่งหัวใจว่ะ เย้ เย้ เฮ้ย มี มีตัวเราด้วย ที่ถูกหมายหัวไว้ เขาเรียกว่าบาทคอมโบ เราก็ชนะไปอย่างฟรีๆ ได้เงินมาห้าร้อยบาท มาดูกันว่าตานี้นะใครจะได้เป็นผมจะเล่นกันทั้งหมดลืมบอกเลยเล่นกันทั้งหมดหกอีห้าตาแล้วกันเออถ้าเกิดเป็นแบบแบบนี้เล่นห้าตานะครับ เนี่ยมี obby ให้เล่นด้วยอ่ะทุกคนเอ้ยผมไปเลือก map ก่อนดีกว่า ผมเลือกเป็น map นี่แล้วกัน แบบนี้นะผมเลือก แล้วก็เรามาเล่น obby รอ เดี๋ยวผมว่าคงไม่ทันแล้ว กลับไปดีกว่า ไม่ทันแล้ว มาดูกันคนออกหมดยังเนี่ยยังไม่มี อาชญากรหรือว่าผู้ซ่อนอีกแล้ว ถ้าเกิดมันคือสีฟ้าแสดงว่าเราเป็นนายอำเภอนะทุกคนแต่ผมยังไม่ได้เป็นไง ตาเมื่อกี้ผมรอดแต่ว่าตานี้ผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะ ตอนนี้รู้สึกว่านายอำเภออยู่ตรงนู้นเลยว่ะ และภารกิจเราก็อยู่ใกล้นายอำเภอสองคนมาก เดี๋ยวเราไปดู quest quest ตรงนู้นว่ะ ตรงนี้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  เอ้ย นายอำเภอคนนี้รู้สึกจะไม่ทำงานเลยนะ เนี่ยนายอำเภอคนเนี้ย อืม อันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นตาที่สองนั่นเอง ฮะเขาขโมยมะพร้าวจากร้าน จากร้านค้าทั่วไป <laughs> ใครวะขโมยร้านค้าใครวะขโมยมะพร้าวโหหิวมากไหม พูดผิดนะเมื่อกี้ขโมยร้านค้าเฉยเฮ้ย ผมเจอตัวเราด้วย วิ่งไปหาตัวเรา ที่ผมอยากรู้ก็คือทำไมตัวผม คือคือตัวสีแดงไม่จำเป็นที่จะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง นี่เราได้ quest อันต่อไปแล้ว นี่ <laughs> สีแดงก็อยู่ที่สีแดง เฮ้ยตัวผมเนาะ ตอนนี้นายอำเภอเหลือกี่หัวใจไม่รู้ แต่ขอเอ้ยเหลือสองหัวใจ แต่ขออย่างเดียวคืออย่ายิงผม ผมจะอยู่รอดนะตรงเนี้ย เย้ เย้ เย้เย้ เย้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  เย้เย้เย้ เรียบร้อยครับ เฮ้ยมาดูตาที่มาดูตาที่สามกันอุ้ยผมอันดับสามเลยเหรอ ชนะเงินรางวัลนะผมอยู่อันดับสามเลย ภารกิจไม่มีนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาเล่น obby ดีกว่าคือแต่ก่อนอื่นแล้วก็เหมือนเดิมครับมาเลือกด่าน ผมเลือกด่านเป็นด่านโรงพยาบาลแล้วกันอ่า เสร็จแล้วก็ไปเล่น obby มาต่อกันต่อเลย ว่า obby มันน่าจะมีต่อนะถ้าเกิดว่าเราเล่นเนี่ย โอเคก็วิ่งกลับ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 แวะ ไปเกมเริ่ม รอบพิเศษว่ะ มาดูกันรอบพิเศษมันจะมีอะไร รูปประจำตัวทั้งหมดเหมือนกันทุกคนมีอวตารเหมือนกัน อาชาอาชญาอาชญากรทำไมกูต้องเป็นตัวผู้หญิงนี้ โอ้โห ตัวผู้หญิงรั่วเลย ตัวผู้หญิงนี่คือรั่วเลย อ๋อตรงนี้ตรงนี้แล้วเราจะออกมาทำไมนี่ รั่วเลยนะ ตัวผู้หญิงว่ะเฮ้ยผมไม่ชินกับตัวผู้หญิงเลยแต่ไม่เป็นไรตัวผู้หญิงก็ตัวผู้หญิง คือผมจะอยู่รอดไหมเนี่ย ปกติคือผมไม่อยู่รอดเลยนะถ้าเกิดไม่มีท่านผู้ชมเป็นกำลังใจนี่ quest เราคืออุ้ยเราเดินมาพอดีเลย เราเดินมาพอดีเลย นี่ มาดู quest ต่อมาครับ อุ้ยคนที่ถูกหมายหัวไว้สองคนตายแล้วเหลือแค่ผมกับผู้หญิงที่เราเป็นอวตารอยู่ นี่คุยก็จะเสร็จแล้ว นี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เอาเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยกันมันจะมาทำ quest เลย เรียบร้อยเลยเราชนะ เย่เย่หมาไปแล้วเย่เย่หมาไปแล้ว มาดูกันว่ามนุษย์เนี่ยอู้มีแค่ผู้หญิงกับผมที่รอดนะครับเนี่ยบอกเลยคนมันหล่อเทเลยโท อะไรดิ มามาดูตาที่สี่กันครับทุกคนใช่ปะตาที่สี่ปะ ตาที่สี่แหละมาดูในตัวผมมีอะไรบ้างประมาณนี้ผมอยากเป็นนายอำเภอสักครั้งหนึ่งอะทุกคน เออถ้าเกิดเราเป็นนายอำเภอมันจะยุ่งยากแค่ไหนนะใครที่อยากให้ผมเป็นนายอำเภอกดติดตามไว้เลย กดติดตุ่มไว้นะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะสักครั้งให้ผมชื่นใจจะได้มีกำลังใจเล่นต่อนะครับผม ห้าห้าห้าตานี่ตาที่สี่ ปีนขึ้นเฮ้ยเรายังไม่ได้เลือกด่านเลย เฮ้ยมาแล้วพูดถึง sheriff ผมก็เป็นเลยตาที่สี่นะครับได้เป็น สามสองหนึ่ง มาดูกันใครน่าสงสัย เดี๋ยวผมดูก่อนใครน่าสงสัย พี่ครับพี่น่าสงสัยไหมครับ แง่ที่ผู้หญิงคนนี้ ยืนนิ่งๆแบบนี้ใช่หรือเปล่า แมวคนนี้ดูยืนเฉยๆอ่ะ ไม่กล้ายิงอ่ะ คนนี้ปะเนี่ยคนนี้ปะเนี่ยคนนี้ปะเนี่ยอู้ไม่ใช่ innocent เหลือสองหัวใจแล้ว เฮ้ยทำไมเพื่อนแม่นจังวะเพื่อน ไปเรียนไสยเวทมาจากไหนนี่ คนนี้ปะนี่เฮ้ยทำไมเดินหนีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เหลือหนึ่งหัวใจแล้ว ผมว่าผมเริ่มไม่อยากยิงมั่วแล้วอ่ะ เพื่อนยังเต็มหัวใจอยู่แล้วผมเหลือเหลือหนึ่งหัวใจ ยิงขู่ ยิงขู่ ฮะ เมื่อกี้เพื่อนผมเรียกนะอุ้ยเพื่อนผมเรียกทีเดียว พี่ชีพ เอ้า ยิงโดนคนหนึ่ง งงเลย พี่ชีพ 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 ไม่ไหวนะเพื่อนไปดูตาสุดท้ายกันว่ารอบนี้ใครจะได้เป็นนายอำเภอหรือหรือ ใครจะได้เป็นดีผมได้เป็นนายอำเภอไปแล้วผมไม่ได้เป็นอีก เอาเลือกด่านคุกได้ไงนี่เออด่านคุกก็ด่านคุกมา ด่านไหนแม่งก็ได้หมดด่านนายอำเภอกระจอก นั่งรอเลย สบาย นั่งรอสบาย ทุกคนคิดว่าตานี้ผมจะได้เป็นนายอำเภอหรือว่าคนซ่อน ใครคิดว่าผมเป็นคนซ่อนกดหนึ่งใครคิดว่าผมเป็นนายอำเภอกดสองแต่ผมคิดว่าผมได้เป็นคนซ่อนแน่นอน เพราะผมได้เป็นนายอำเภอไปแล้ว มาเวลาหมดแล้ว เรามาดูกันว่าผมจะได้เป็นนายอำเภอหรือคนซ่อน sheriff อีกแล้ว มันเป็นอะไรกับ sheriff บ้างไหมเนี่ย ตาที่ห้าผมก็ไม่รอดเกี่ยวกับ sheriff นะครับ ผมไม่เก่ง sheriff ซะด้วยสิ โอ้ยนอแต่ว่าผมยิงแม่นไปคนหนึ่งนะ เหมือนจะมีคนนี้ขอคนนี้ขอคนนี้ นี่ดูแปลกๆนี่เอ้ยยิงผิดแล้วค่ะผู้บริสุทธิ์ดึงชีวิต เดี๋ยวผมดูก่อน ใครทำ quest ใครทำ quest ใครทำ quest ทำ quest เสร็จเป็นหนึ่งเหรอทำไมคนนี้ดูยืนนิ่งๆจัง ใช่เปล่า ใช่ปะเนี่ยฮะ ใช่เปล่า ใช่ปะเราอะยืนนิ่งอย่ามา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 จะเดินไปไหน ใช่เปล่า เอาคนนี้เดินมา คนนี้เดินมา คนนี้เดินมา คนกิดเด้งไหม ไม่เด้งนะ ไม่เด้งนะ รอดตัวไปนะ เอ้า เด้ง ยิงเลย เอ้า เฮ้ย เหลือหนึ่งหัวใจ เพื่อนเหลือสองหัวใจ ไม่กล้ายิงมั่วแล้วอะตาสุดท้ายนี่จะได้เป็นนายอำเภออีกแล้วอะไม่เก่งนายอำเภอแล้วอะทุกคนผมน่าจะฟุกตอนแรกแน่เลยฟุก ใช้คำว่าฟุกนะหวัดดีหวัดดีพวกนายต้องการอะไร นายใช่ไหม นายใช่ไหมที่ทำให้เราต้องพลีชีพ เพราะฉะนั้นไปตายซะไอ้สวะโสโครกแอะสวะโสโครกไม่ละกู ตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนก็น่าจะแบบ อุ้ยเพื่อนยิงไปแล้วถูกคนนึง ก็คือน้องผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนน่าจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้นายอำเภอชนะนะครับ เฮ้ยเพื่อนยิงพลาดเหลือหนึ่งหัวใจ อย่าแพ้นะเพื่อนอย่ายอมแพ้ นายจะต้องสู้ เพื่อมวลมนุษย์ เซิร์ฟมวลมวลมวลมนุษย์ sheriff ของพวกเรา เผ่า sheriff ของพวกเราต้องเป็นฝ่ายชนะ ผู้ซ่อน เออ พูดจบพลังเพื่อนพลังเพื่อนตื่นขึ้นมาเลย หรือว่าเพื่อนแม่งโชคดีวะ เออ มันโชคดีกว่ากูมะนี่ เอ้ย โอ้ย เพื่อนแบบแม่นมาก ยิงไปได้เก็บไปแล้วสามคน รวมตามมึกรวมที่ผมยังไม่ตายก็สี่คนแล้วอะ เพื่อนมันเก่งจริง แต่ทำไมผมอยากรู้ทำไมเพื่อนมันเก่งขนาดนี้ทำไมเพื่อนมันเหลือหนึ่งหัวใจวะ สงสัยแม่งยิงพลาดอีกไปอีกแน่เลย เพื่อนอย่ายิงนะ โอ้ไม่ไม่นะเพื่อน นายไม่สามารถแก้แค้นได้กับเราได้ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ